พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะลงพื้นที่ไปตรวจการขุดลอกแม่น้ำปิงโครงการเพิ่มศักยภาพการรองรับและการไหลของแม่น้ำปิงอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะเป็นการป้องกันอุทกภัยระยะเร่งด่วน ทางคณะนั่งเรือสำรวจและติดตามการขุดลอกลำน้ำปิงในบริเวณค่ายกาวิละถึงวัดฟ้าห้ามตรงนั้นจะมีเรือดูดตะกอนรถแบ็คโฮที่ปฏิบัติงานตลอดลำน้ำ พลเอกณัฐพลระบุว่ารัฐบาลห่วงใยประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายที่ประสบอุทกภัยใหญ่ในปีที่ผ่านมาการขุดลอกแม่น้ำปิงเป็นอีกแนวทางสำคัญที่จะช่วยป้องกันอุทกภัยในปีนี้และแบ่งการทำงานออกเป็นห้าช่วง ปัจจุบันได้เร่งรัดดำเนินการในช่วงที่สามและสี่ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำไหลผ่านตัวเมืองและเป็นช่วงที่ตื้นที่สุดไม่ได้รับการขุดลอกมากว่าห้าสิบปีทำให้ท้องน้ำมีดินโคลนเคลือบจนคล้ายคอนกรีต การขุดลอกก็ต้องขุดลงไปประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเพื่อให้ทรายข้างๆนั้นลงไปกองด้านล่างแล้วดูดขึ้นมาให้ท้องน้ำมีความลึกเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม เมตรเปิดทางให้น้ำสามารถไหลผ่านได้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ลูกบาศก์เมตร โดยจากนี้ก็จะเพิ่มยุทโธปกรณ์เพื่อให้การดำเนินงานแล้วเสร็จภายในกลางเดือนกันยายน ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนายนพฤทธิ์สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประชุมวางแผนรับมือสถานการณ์น้ำท่วมมีการเตรียมแก้ไขปรับปรุงจุดเสี่ยงอุทกภัยในพื้นที่ สิบ จุดสำคัญในอำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงและอำเภอเมือง โดยเฉพาะที่บริเวณริมตลิ่งสะพานสิริปัญญารัตน์ตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงที่ถูกน้ำจากแม่น้ำยมไหลทะลักและกัดเซาะตลิ่งขาดทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรเสียหายเป็นวงกว้างในสองอำเภอห้าตำบลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางจังหวัดสุโขทัยมีการขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงบประมาณกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งชั่วคราวริมแม่น้ำยมความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตรงบประมาณ สี่ล้านเจ็ดแสน บาทตอนนี้ก่อสร้างเสร็จแล้วค่ะคาดว่าปีนี้จะสามารถป้องกันน้ำท่วมในจุดนี้ได้ค่ะ